สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขสาธารณะ รายการสร้างความสุขเพื่อสาธารณะกับระบบบริการสุขภาพ สนับสนุนโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข และสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนค่ะ สำหรับรายการในวันนี้เราจะชวนฟังและชวนเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับบริการสุขภาพที่ประชาชนมีส่วนร่วมค่ะ หลาย ๆ ครั้งการพัฒนาของเราขับเคลื่อนด้วยมุมมองของผู้ให้บริการนะคะ ตอนนี้กระแสเริ่มเปลี่ยนแปลง เริ่มเห็นความสำคัญและให้ความสำคัญกับในเรื่องของผู้ป่วยค่ะ และในวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล ท่านนายแพทย์อนุวัฒน์สุภชุติกุล สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้กระแสมาแรงมากๆนะคะ ที่จะให้ผู้ป่วยหรือผู้รับบริการเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขค่ะ มีหลาย ๆ คำนะคะอาจารย์ที่เขาพูดถึงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประสบการณ์ผู้ป่วย ในการรับรองและพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาล เรานำแนวคิดเรื่องเหล่านี้มาใช้อย่างไรคะอาจารย์
ครับที่จริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเป็นเรื่องที่เราเคยทำกันมาแต่ว่าอาจจะไม่จริงจังมากนัก ในช่วงหลังก็จะมีการพูดถึงเรื่องนี้กันมากขึ้น เมื่อประมาณ 20 ปีก่อนตอนที่เราเริ่มทำเรื่องของคุณภาพโรงพยาบาลเนี่ย ที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะครับก็จะมีหน่วยที่ดูแลผู้ป่วยด้วยไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ย ก็ นึกยังไงไม่ทราบนะฮะก็เชิญผู้ป่วยที่เคยนอนอยู่ในโรงพยาบาลซึ่งผู้ป่วยไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ยต้องนอนโรงพยาบาลค่อนข้างนานนะหลายสัปดาห์ทีเดียวเนี่ยก็จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการนอนในโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างจะมาก ก็เชิญคนไข้กลุ่มนี้กลับเข้ามาคุยกันนะฮะอาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ 4-5 คนเนี่ย เราก็ได้พบว่าสิ่งที่ผู้ป่วยเล่าให้ฟังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน เป็นเรื่องอะไรที่บางทีเขามองข้ามไป แต่ว่าการที่เราฟังเรื่องเหล่านั้นเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกว่าจริงๆมันมีอะไรที่สามารถทำให้ ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ได้นะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มที่เราเริ่มมองเห็นแล้วแหละว่า เสียงสะท้อนที่มาจากประสบการณ์ของผู้ป่วยนั้นเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในการที่จะพัฒนาได้ ซึ่งในหลักการเองเนี่ยนะครับในหลักการเองเนี่ยก็จะบอกว่าในการ จัดบริการหรือว่าในการทำงานขององค์กรใดก็ตามเนี่ย คนที่สำคัญที่สุดก็คือผู้เป็นผู้รับผลงาน ซึ่งในลักษณะของโรงพยาบาลก็คือตัวผู้ป่วยหรือว่าผู้รับบริการอื่นๆนั่นเองเราก็มีหน้าที่ต้องรับฟังว่ามีความต้องการอะไร แล้วก็ตอบสนองเมื่อตอบสนองแล้วเนี่ยนะครับเมื่อจัดบริการให้แล้วเนี่ยก็ต้องฟังด้วยว่าเสียงสะท้อนที่ผู้ป่วยให้มานั้นเนี่ยเขาพูดว่ายังไงบ้างเพื่อนำมาตรงนี้มาปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะจากที่ท่านผู้อำนวยการได้กรุณาเล่าให้เราฟังนะคะจะเห็นว่าปัจจุบันนี้นะคะในเรื่องของประสบการณ์ผู้ป่วยมีความสำคัญมากจริงๆค่ะกับการพัฒนากระบวนการให้บริการกับประชาชนนะคะทีนี้ก็เลยเกิดคำถามค่ะอาจารย์คะแล้วเราจะมีวิธีการหรือขั้นตอนอย่างไรบ้างคะที่เราจะรับทราบความต้องการของผู้รับบริการหรือผู้ป่วยหรือประสบการณ์ของผู้ป่วยค่ะ
ครับนี้ก็สามารถทำได้หลายวิธีด้วยกัน ถ้าเป็นวิธีที่ทำกันโดยทั่วไปที่เราทำกันมานานแล้วก็คือว่าเราก็จะสำรวจความต้องการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ของผู้ป่วย
ค่ะ
โดยใช้แบบสอบถามว่า
อืม
มีความพึงพอใจหรือว่าต้องการที่จะให้มีการปรับปรุงบริการด้านใด อันนี้ก็เป็นวิธีที่ใช้โดยทั่วๆไป
เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดด้วยค่ะ
เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ทีนี้ข้อมูลเหล่านี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ไม่ลึกมากพอ เพราะว่ามีกรอบในการที่ผู้ตั้งคำถามเนี่ยกำหนดไว้แล้วว่าอยากจะรู้เรื่องอะไร
ค่ะ
ผู้ตอบก็ตอบได้เพียงตามกรอบนั้น ยกเว้นแต่ว่ามีคำถามปลายเปิดที่จะว่าแสดงความเห็นอะไรก็ได้นะฮะซึ่ง
อืม ค่ะ
ก็มักจะไม่ค่อยมีคนตอบกันเท่าไหร่นัก ในกระบวนการที่ดีขึ้นก็คือว่าเราก็จะเชิญผู้ที่เคยมีประสบการณ์ในการรับบริการเนี่ยนะครับ มาพูดให้ฟัง แต่มีเงื่อนไขหรือว่ามี กติกาอยู่ว่า ทางโรงพยาบาลผู้ฟังนั้นต้องฟังอย่างเดียว
อื
ห้าม
ม
อธิบายห้าม
อืมห้ามตอบโต้
ตอบโต้อะไรต่างๆเพราะว่าจะทำให้บรรยากาศในการแสดงความคิดเห็นนั้นเนี่ยนะครับจะไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะว่า คือเชิญโรงพยาบาลเชิญผู้รับบริการมาคุยนี่ก็เกรงอยู่แล้วว่า
ค่ะ
จะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสร้างบรรยากาศที่มีความเชื่อมั่นว่าสามารถพูดอะไรก็ได้ แล้วผู้ฟังนั้นคอยเก็บประเด็นไปนะฮะถ้าไม่ชัดเจนอะไรก็จะอาจจะซักถามเพิ่มเติม
ค่ะ
แล้วเวลามีผู้ป่วยที่หลายๆคนมาร่วมพูดคุยกันเนี่ยอันนี้สนุกมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกๆทุกคนก็จะเกรงก็จะไม่กล้าพูดอะไรนะครับ พอเริ่มมีคนหนึ่งที่กล้าพูดอะไรบางอย่างขึ้นมาเนี่ย คนอื่นก็จะเริ่มนึกถึงประสบการณ์ที่ตัวเองได้รับ แล้วก็จะเริ่มนึกขึ้นมาได้ว่ามีอะไรบ้างที่คล้ายคลึงกัน
เริ่มเล่าอืม
หรือว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมนอกเหนือไปกว่านี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นประเด็นที่ ถ้าเราต้องการที่จะให้ โรงพยาบาลนั้นให้บริการที่มุ่งเน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางหรือว่าตอบสนองความต้องการเนี่ยข้อมูลเหล่านี้มีความสำคัญมากที่จะนำเอามาปรับปรุง แล้วบางครั้งเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เป็นผู้รับบริการโดยตรงเนี่ยบางทีเราจะไม่ทราบหรอกว่าในความรู้สึกลึกๆนั้นผู้ป่วยรู้สึกอย่างไร
ค่ะ
เคยมีผู้บริหารของโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนะครับ ก็วันหนึ่งเกิดตัวเองเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเพียงคืนเดียวเท่านั้นเองเนี่ย ความคิดของท่านเกี่ยวกับบริการที่จัดให้นั้นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงว่ามีอะไรอีกหลายอย่างเลยที่จะต้องทำ
ค่ะ
นะเพียงเพราะว่าตัวเองเนี่ยได้ไปมีประสบการณ์ตรงนั้น เพราะฉะนั้นในการที่จะรับรู้ประสบการณ์เนี่ยบางครั้งเนี่ยการที่แค่เดินตามผู้ป่วย เราให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่น แค่เดินตามผู้ป่วยสักรายสองรายนะเราเดินไปทุกๆจุดที่เขา ต้องไปเข้ารับบริการ
ค่ะ
แล้วทำความรู้สึกของตัวเองเหมือนกับว่าเรากำลังเป็นผู้ป่วยรายนั้น เราก็จะเริ่มมีความรู้สึกอะไรที่เปลี่ยนไปจากที่ในฐานะที่เราเป็นผู้ให้บริการนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของการความต้องการพื้นฐานว่ามาพบหมอรักษาหาย แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่นอกเหนือไปกว่านั้นหรือว่าเป็นองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยนะครับก็ จะถูกแสดงออกมา หรือแม้แต่ในวิธีการรักษาเองเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกัน
ค่ะ
ในผู้ป่วยที่มีวัยต่างกันมีสภาพสิ่งแวดล้อมต่างกันเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีสิ่งที่เขา
ต้องการที่แตก
คำนึงถึงเนี่ยแตกต่างกัน
ค่ะฟังจากท่านผู้อำนวยการในครั้งนี้แล้วนะคะทำให้เรารู้สึกว่าสนใจอยากรู้และอยากเห็นค่ะว่าโรงพยาบาลเขาทำอย่างไรนะคะกับการที่เขาจะได้มาซึ่งประสบการณ์ของผู้ป่วยเพื่อที่จะมาพัฒนาระบบบริการของโรงพยาบาลค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้เรามีตัวแทนจากโรงพยาบาลจะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆที่เขาได้นำประสบการณ์ของผู้ป่วยมาประยุกต์ใช้ให้พวกเราได้เรียนรู้ร่วมกันค่ะ
ก็คือเราต้องการฟังเสียงสะท้อนที่เป็นความต้องการจริงๆของทั้งผู้ป่วยผู้รับบริการนะคะว่ามีอะไรที่ยังไม่เป็นไปตามความต้องการของเขา หรือสิ่งที่เขาอยากได้ นะคะแล้วเรานำมาพูดคุยกันในโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ปรับระบบหนึ่งเราปรับทั้งระบบใหญ่กับระบบเล็กของระบบบริการถ้าระบบเล็กเนี่ยก็คือตัวเองจะ เข้าไปผลักดันก่อนนะคะเพราะเนื่องจากเป็นโรงพยาบาลนำร่องของสรพในการนำเครื่องมือการรับฟังเสียงสะท้อนของผู้ป่วยไปใช้ก็เลยลองทำในหน่วยงานที่สมัครใจ โดย เริ่มต้นที่ตัวเองเนี่ยรับผิดชอบคลินิกหอบหืดนะคะก็จะนำสมุดเริ่มจากสมุดเยี่ยมยามถามข่าวนะคะให้คนไข้ได้เขียนข้อ complain ต่างๆเกี่ยวกับระบบที่เขา ต้องการให้มีนะคะอันดับแรกเนี่ยคนไข้บอกว่า เขารอนานเนื่องจากคลินิกหอบหืดเนี่ยเมื่อ ประเมินคัดกรองผู้ป่วยเสร็จแล้วก็จะส่งไปรอแพทย์ตรวจที่OPD ทำให้คนไข้ต้องรอแล้วก็ปะปนกับอยู่กับคนไข้โรคอื่นนะคะเราก็ พูดคุยกันกับคุณหมอเจ้าของไข้ผู้อำนวยการนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะเราขอจัด One Stop Service Clinic โดยเชิญทั้งแพทย์เภสัชและก็พยาบาลเนี่ยไป อยู่ส่วนหนึ่งของอีกส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลโดยการใช้พื้นที่ที่ไม่ถูกใช้อะค่ะ ไปจัดตั้งคลินิกทำให้ระยะเวลารอคอยของผู้ป่วยเนี่ยลดลงทำให้เราสามารถพูดคุยกับคนไข้ได้มากขึ้นแล้วก็ สามารถวิเคราะห์ปัญหาความต้องการคนไข้ ได้เฉพาะรายบุคคลอย่างเช่นคนไข้ที่เราเจอมาครั้งล่าสุดนะคะก็จะเป็นคนไข้ ซึ่งมาถึงโรงพยาบาลนะประมาณ10 นาทีนะคะจะเที่ยงซึ่งถ้าเราไม่เคยนำเครื่องมือการรับฟังเสียงสะท้อนของผู้ป่วยเนี่ยมาใช้เนี่ยเราก็จะตั้งคำถามว่าเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมมาโรงพยาบาลเอาป่านนี้แต่พอเราได้เข้าสู่กระบวนการรับฟังเสียงสะท้อนของผู้ป่วยเนี่ยเราก็เริ่มถามคนไข้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำให้มาโรงพยาบาลช้าเขาก็บอกว่าเขาต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากบ้านมาถึงโรงพยาบาลโดยการปั่นจักรยาน ประมาณ25 กิโลเมตรและ25 กิโลเมตรในคนไข้หอบหืดนึกดูสิคะว่ามันสาหัสสากรรจ์แค่ไหน นะคะแล้วเขาก็บอกว่าระหว่างเดินทางมาเนี่ยช่วงนี้หน้าฝนเขาเจอฝนตกเป็นช่วงๆทำให้เขาหยุดพัก พอเรารับฟังเสียงสะท้อนปุ๊บเราก็เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงได้นะคะเราก็เลยเอาเคสเนี่ยค่ะไปคุยกับเจ้าของคุณหมอเจ้าของไข้บอกว่าคนไข้มาช้ารบกวนคุณหมอเดินลงมาตรวจอีกครั้งเนื่องจาก คลินิกถ้าไม่มีคนไข้คุณหมอก็จะกลับไปตรวจที่ OPD เหมือนเดิมนะคะคุณหมอก็กลับมาตรวจให้คนไข้ที่คลินิกหอบหืดเราก็เลยคุยกับคุณหมอเจ้าของไข้ว่าเราจะส่งเคสเนี้ยไปรับบริการที่โน่นแล้วเราก็จะเบิกยาพ่นรักษาโรคหอบหืดไปให้บริการถึงที่โน่นเพียงแต่คนไข้ต้องไป หาคุณหมออีกท่านหนึ่งนะคะ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วเราก็นำข้อมูลของไข้รายนี้นะคะส่งต่อให้ทีมดูแลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลต่ออันนี้คือการปรับระบบแบบง่ายๆค่ะ
ก่อนที่จะประเมินเนี่ยเราคงต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าสิ่งที่คนไข้หรือญาติต้องการเมื่อมาอยู่โรงพยาบาลคืออะไร หลังจากที่เรารวบรวมได้แล้วเนี่ยเราก็ เอาสิ่งที่คนไข้ต้องการเนี่ยมาเป็นตัวกำหนดวิธีการที่บรรลุวัตถุประสงค์อันนั้น เพราะฉะนั้นโดยกล่าวโดยย่อเนี่ยพวกเราเองทุกคนเนี่ยอาจจะเคยเป็นคนไข้นะสิ่งที่คนไข้ต้องการจริงๆก็คือต้องการการดูแลรักษาที่ดี การดูแลรักษาที่ดีเนี่ยอาจจะตีความได้หลายอย่าง ยกอย่างเช่น 1. การดูแลซึ่งเป็นการบริการที่ดีนะสำคัญมากกว่าคือโรคต้องหาย แล้วก็การดูแลซึ่งเอาใจเขามาใส่ใจเรา เพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายสูงสุดนะไม่พูดถึงในปัจจุบันแน่นอนความปลอดภัยของการดูแลรักษาเป็นสิ่งที่คนไข้ไม่ต้องบอกแต่ทุกคนรู้ครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำนะพอพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลังจากที่เราทราบว่าคนไข้ต้องการอะไร สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือแล้ววิธีการที่จะ ทำให้คนไข้บรรลุในสิ่งที่ต้องการเนี่ยวิธีการสื่อสารอาจจะเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นวิธีการที่เรากำหนดไว้ก็คือว่ากรณีแบบนี้เนี่ยต้องแปลออกมาเป็นกระบวนการการดูแลรักษา เช่นในเมื่อคนไข้ต้องการคำอธิบายเพื่อมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือว่าเราก็ต้องให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยให้คำอธิบายในภาษาที่คนไข้เข้าใจ นะก่อนที่จะมาถึงคำอธิบาย ก่อนหน้านี้เราก็ต้องมีวิธีการค้นหาความต้องการ เพราะฉะนั้นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งที่บุคลากรทางแพทย์จำเป็นต้องมีอย่างยิ่งคือทักษะการฟัง เพราะฉะนั้นคงเริ่มต้นด้วยฟังปัญหา รับฟังความหา แล้วก็เอาปัญหามาวิเคราะห์ เอามาบริหารจัดการ แล้วหลังจากนั้นก็มาดูว่ามาตรฐานคืออะไร แล้วนำสิ่งที่ทางพวกเราทราบนะคือมาตรฐานความปลอดภัย อธิบายกับคนไข้ แล้วให้คนไข้มีส่วนร่วมในการเลือกตัดสินใจวิธีการดูแลรักษา ไม่ว่าจะเป็นการกินยา นะการส่งเสริมสุขภาพหรือการดูแลต่อเนื่อง อันนี้คือเป็นหัวใจของวิธีการที่ทำให้คนไข้ได้รับการรักษาอย่างดีที่สุดนะครับนะเสียงสะท้อนก็คือใจของคนไข้นำมาสู่ใจเรามาปรับมาปรุงมาแต่งเพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคม สังคมก็จะมีความสุข ประชาชนมีความสุข ผู้ให้บริการก็มีความสุข เพราะความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นความทุกข์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเสียงสะท้อนเหมือนกับเป็นยาวิเศษเพื่อหล่อเลี้ยงความสุขให้กับทุกคนครับ
ค่ะต้องนับว่าเป็นมิติที่ดีแล้วก็เป็นมิติใหม่ทีเดียวนะคะสำหรับโรงพยาบาลที่ให้ความสำคัญกับความต้องการของผู้รับบริการหรือผู้ป่วยได้นำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาพัฒนากระบวนการในเรื่องของการให้บริการค่ะ เชื่อแน่ว่าหลายคนคงอยากจะดูในมุมมองของผู้ป่วยร่วมด้วยว่าเขาคิดอย่างไรแต่เห็นทีเราจะต้องพักสักครู่นะคะเดี๋ยวพบกันค่ะ การพัฒนาระบบบริการสุขภาพในปัจจุบันเราได้เปลี่ยนแนวแล้วนะคะเราให้ความสำคัญกับผู้รับบริการและแน่นอนค่ะในตอนนี้เราได้มีโอกาสอันดีนะคะที่ผู้รับบริการจะมาสะท้อนมุมมองความรู้สึกและประสบการณ์ต่างๆที่เขาได้รับจากการเข้าไปรับบริการที่สถานพยาบาลค่ะเรามาลองฟังความรู้สึกและความต้องการของผู้ป่วยร่วมกันนะคะ
ในฐานะผมเป็นผู้ป่วยโรคไตเนาะก็คือ เครือข่ายของผู้ป่วยโรคไตเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้ป่วยเนี่ย ได้เข้าไปร่วมในสถานบริการและก็คือเหมือนกับเครือข่ายที่อยู่ในสถานบริการก็ส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยในสถานบริการก็ ให้เราไปมีส่วนร่วมแล้วก็ได้รับการดูแลรักษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ถือว่า อยู่ในระบบที่ทุกคนต้องการเนาะเพราะว่าการรักษาเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องไปรอคิวรออะไรมากมายแล้วเพราะว่าระบบมันถูกแก้ แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ย เข้าถึงบริการพอปัจจุบันนี้เนี่ยระหว่างหน่วยบริการก็เปิดรับ พวกเราเป็นอย่างดีและก็พวกเราเนี่ยได้เข้าไปรับบริการอย่างดีในหน่วยบริการก็เหมือนกับว่าทั้งหน่วยบริการทั้งผู้ให้บริการและทั้งผู้รับบริการเนี่ยมันอยู่ในเหมือนกับดูแลกันแบบพี่น้องและตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์ทีมพยาบาล แล้วก็ ตัวผู้ป่วยเองก็ได้รับความรู้จากคุณหมอได้รับความรู้จากพี่พยาบาลแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าไปได้รับ การรักษาอย่างดีปัจจุบันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในระบบการบริการตอนนี้ของโรงพยาบาลเนี่ยผมว่าดีขึ้นมากกว่าเก่าเยอะเลยเนาะแล้วก็สิ่งที่อยากเห็นเนี่ยอยากเห็น ให้เขาไปพัฒนาในตัว บุคลากร ทางการแพทย์และก็ขอให้เพิ่มบุคลากรทางการแพทย์เช่นหมอและพยาบาลนะครับในตัวระบบเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น อะไรนะไม่ว่าจะเป็นพวก โครงสร้างสถานบริการต่างๆเนี่ยก็ค่อยๆปรับปรุงไปแต่ให้มาดูแลเรื่องบุคลากรดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ถ้าบุคลากรดีมีคนเข้ามารักษามันก็ จะได้พัฒนาระบบไปพร้อมๆกัน คืออันนี้สิ่งที่เราอยากเห็น
ค่ะในฐานะที่พี่เป็นคนไข้ที่ได้รับความเสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขก็จะขอพูดในมุมมองของผู้เสียหายนะคะ คือตัวพี่เองมองว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเรากับครอบครัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเรียกกลับคืนได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะมีส่วนร่วมทำให้ คนอื่นในสังคมเนี่ยปลอดภัยได้อย่างไรซึ่งพี่ได้ลงมือทำแล้วก็คือการลุกขึ้นมาเปิดเผยความผิดพลาดนั้น ต่อสื่อ ต่อสาธารณะ แล้วก็เพื่อนำไปสู่การป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำกับคนอื่นซึ่ง พี่เองคิดว่าได้ผล ลูกพี่เองเนี่ย ได้รับความเสียหายจากการติดเชื้อที่ข้อสะโพก หลังจากที่พี่ลุกขึ้นเปิดเผยเรื่องราวต่อเนื่องยาวนานเนี่ยปรากฏว่าเด็กโรคข้อสะโพกติดเชื้อเนี่ยลดน้อยลง แล้วก็ในทางหนึ่ง พี่ก็สามารถทำให้สังคมเกิดความตื่นตัว ในการเฝ้าระวังซึ่งการทำให้บริการทางการแพทย์ปลอดภัยเนี่ยเราจะไปคาดหวังให้ทางแพทย์ฝ่ายเดียวไม่ได้เราประชาชนก็ต้องรู้จักเฝ้าระวังเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดด้วย ไม่มีบุคลากรทางการแพทย์คนใดที่ตั้งใจทำให้คนไข้เสียหายแต่ว่าความผิดพลาดเป็นของคู่กันของมนุษย์แม้ระมัดระวังแล้วก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าความผิดพลาดทางการแพทย์เนี่ยหมายถึงชีวิตและร่างกายของมนุษย์หนึ่งชีวิตกระทบต่ออีกหลายชีวิตเสมอมันเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งจะอาศัยทางฝั่งคนไข้ฝั่งเดียวก็ไม่ได้ต้องอาศัยความร่วมมือจากบุคลากรทางการแพทย์ที่จะโน้มตัวลงมาฟังเสียงสะท้อนจากภาคประชาชนแล้วนำไป ปรับปรุงระบบ พัฒนาระบบป้องกันความเสียหายด้วยค่ะจริงๆแล้วหมอกับคนไข้เหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ คนไข้เองก็ต้องหวังพึ่งหมอในยามเจ็บไข้ได้ป่วย เราหวังเพียงแค่ว่า เวลาเราอ่อนแอเราเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้คุณหมอเนี่ยดูแลเราด้วยความระมัดระวังรอบคอบเหมือนเราเป็นญาติมิตรของคุณหมอเองอะค่ะ ด้วยความใส่ใจเพียงเท่านี้ค่ะ ความผิดพลาดความเสียหายก็จะเกิดขึ้นน้อยลง
ค่ะจากที่เราได้ฟังความรู้สึกของผู้ให้บริการคือโรงพยาบาลนะคะได้นำเกี่ยวกับประสบการณ์ผู้ป่วยไปพัฒนาระบบบริการและในขณะเดียวกันเราได้ฟังเสียงสะท้อนจากผู้รับบริการหรือผู้ป่วยนะคะว่าเขามีความต้องการอย่างไรและเขาได้รับประสบการณ์อย่างไรบ้างและสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้นำไปพัฒนาแล้วเขามีความรู้สึกอย่างไร คราวนี้เราต้องมาฟังเสียงอีกท่านหนึ่งค่ะ ก็คือท่านผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล ท่านนายแพทย์อนุวัฒน์สุภชุติกุล ว่าเราจะนำสิ่งต่างๆ เหล่านี้เข้าไปสู่ในกระบวนการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลอย่างไรค่ะ
เรากำลังทำตรงนี้เพื่อคุณค่าที่จะให้กับผู้รับบริการเนี่ย นั้นทางผู้นำก็ต้องเข้ามาช่วยสนับสนุนที่ให้มีการขับเคลื่อนในโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะ
ค่ะ
มีการนำมาข้อมูลเหล่านี้มานั่งคุยกันว่าเราทำอะไรได้บ้างนะฮะ ซึ่งตอนนี้ ทีมที่เข้าใจแล้วก็เห็นคุณค่าตรงนี้ก็สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้
ค่ะ
สามารถใช้ข้อมูลที่ได้รับมาจากผู้รับบริการที่เป็นประสบการณ์ที่เราเรียกว่าประสบการณ์ของผู้ป่วยนะครับมาใช้ในการพัฒนาในประเด็นต่างๆ ซึ่งตอนนี้ยิ่งทำเนี่ยจะยิ่งพบว่าจะทำให้คนทำงานนี่จะรู้สึก เป็นความท้าทายอย่างยิ่งเลยที่เราสามารถทำอะไรที่ ไม่ใช่แค่ให้บริการ แล้วก็ผ่านไปแล้วไม่มีเหมือนกับไม่มีเยื่อใยอะไรต่อกันแต่ว่า ผู้ที่รับบริการแล้วได้รับประสบการณ์ที่ดีนั้นเนี่ยจะมีความผูกพัน
ค่ะ
แล้วก็เขาสามารถแสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่เกิดขึ้นทันทีในขณะที่เขาได้รับบริการแล้วตัวนี้มันเป็นรางวัลที่กลับคืนมาให้กับผู้รับบริการ นั้นถ้าเราเข้าใจถึงเคล็ดลับตรงนี้เนี่ยก็จะพบว่ากระบวนการ ในทิศทางนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็เกิด การพัฒนาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีคุณค่าสำหรับทุกฝ่าย
ค่ะ
ในส่วนของสรพเองก็ยังมี อีกเรื่องหนึ่งที่เรามีแผนที่ทำอยู่นะครับก็คือว่า เราอยากจะให้ระบบที่ผู้ป่วยได้สะท้อนความคิดเห็นตรงนี้เนี่ย สามารถที่จะสื่อเข้ามาถึงส่วนกลางได้โดยตรงนะครับก็คือว่าถ้าไปรับบริการแล้ว รู้สึกว่าอยากจะมีข้อแนะนำอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็น ความผิดพลาดหรือว่าเป็นคำร้องเรียนแต่ว่าบางเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคิดว่า
คำร้องเรียนค่ะ
โรงพยาบาลสามารถทำได้แล้วจะเป็นการดีนะครับซึ่งเราก็มักจะพบเวลาที่เราไปใช้บริการต่างๆเราจะมักจะพบว่าเราอยากจะแนะนำนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่มีช่องทางให้เราแนะนำ นั้นเราจะพยายามหาช่องทางที่ทำให้ ผู้รับบริการนั้นเนี่ยได้มีโอกาสที่จะแนะนำตรงนี้เข้ามาที่สถาบัน แล้วเราก็จะประมวลความข้อแนะนำเหล่านี้นะครับที่จะ
ส่งกลับคืนให้กับโรง
สะท้อนกลับไปให้ทางโรงพยาบาลต่างๆทั้งในภาพรวมแล้วก็เป็นเรื่องเฉพาะของแต่ละโรงพยาบาลนะครับซึ่งเราเชื่อว่ากระบวนการตรงนี้ก็จะทำให้ ประชาชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของสถานพยาบาลได้มากขึ้น
ค่ะก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เราเริ่มเปิดกว้างนะคะเข้าสู่ภาคประชาชนเพิ่มมากขึ้นกับระบบบริการสาธารณสุขค่ะในส่วนของกระบวนการประเมินและรับรองสถานพยาบาลนะคะอันนี้ต้องขออนุญาตถามอาจารย์จริงๆว่าในอนาคตมีโอกาสไหมคะที่ประชาชนจะเป็นผู้ประเมินและก็รับรองสถานพยาบาลด้วยตัวเองค่ะ
มีโอกาสนะครับแต่ว่าอาจจะ ต้องศึกษาดูว่าจะออกไปในรูปแบบไหนนะฮะซึ่งเป็นได้หลายรูปแบบแต่ว่าเสียงสะท้อนตรงนี้น่าสนใจมากนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดความเข้าใจร่วมกัน
ค่ะ
โรงพยาบาลก็จะเข้าใจความต้องการของประชาชนขณะเดียวกันประชาชนก็เข้าใจว่าโรงพยาบาลกำลังพยายามทำอะไรอยู่ <coughs> ทีนี้ในการที่จะเข้ามาร่วมตรงนี้เนี่ยอาจจะแยกไปโดยอิสระเลยที่ประชาชนตั้งเป็น
ตั้งเป็นทีมเป็นกลุ่ม
ทีมที่จะคอยสะท้อนข้อมูลให้กับโรงพยาบาล หรือว่าประชาชนอาจจะมีตัวแทนเข้ามาร่วมอยู่ในผู้ที่ ขณะที่เราเข้าไปเยี่ยมโรงพยาบาล แล้วก็ได้มารับรู้ว่าเราได้โรงพยาบาลได้พยายามทำอะไร เรากำลังไปดูตรงไหนของโรงพยาบาล ก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกันตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ก็คงจะเป็นอนาคตที่ไม่ไกลเกินไปนักที่เราจะ ศึกษาเพื่อเรียนรู้ว่าวิธีไหนที่จะได้ประโยชน์มากกว่ากัน
ค่ะก็ต้องบอกว่าในระบบบริการสาธารณสุขนั้นมีการพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่งนะคะและที่สำคัญการพัฒนาทั้งหมดทั้งมวลนั้นล้วนทำไปเพื่อประชาชนค่ะเราอยากให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนาเราอยากฟังเสียงประชาชนค่ะและเสียงประชาชนที่สะท้อนกลับมากับระบบบริการสาธารณสุขเราเชื่อแน่ว่ามีทั้งข้อเสนอแนะและคงไม่ขาดซึ่งคำชมค่ะเพราะว่าคำชมในระบบบริการสาธารณสุขเช่นเดียวกันก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงกำลังใจให้บุคลากรทางสาธารณสุขมีกำลังแล้วก็มีพลังที่จะทำเพื่อพัฒนาให้สิ่งดีงามเกิดขึ้นกับสังคมต่อไปค่ะ
ที่จริงตรงนี้น่าสนใจนะครับแทนที่ <coughs> คือในเรื่องเดียวกัน
ค่ะ
เรารู้อยู่ว่าตรงนี้เป็นเรื่องไม่ดี
ใช่ค่ะ
ถ้าเราบอกไปตรงๆว่าตรงนี้ไม่ดีสิ่งที่ได้รับนี่อาจจะเฉยๆนะฮะหรือว่าเป็นลบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราชม
ใช่ค่ะ
ในเรื่องเดียวกันแต่เราชมในด้านบวกแล้วเราบอก
ข้อแนะนำ
ถึงแล้วอาจจะชมคนอื่นที่ทำได้ดีหรือว่าเราจะชมที่นี่ที่ทำในด้านบวกบางอย่างแล้วก็มีข้อเสริมบางอย่างเนี่ย ตรงนี้เป็นเทคนิคของการสื่อสารที่น่าสนใจว่าอาจจะทำให้ได้ผลมากกว่าที่เราบอกไปตรงๆ
ค่ะก็มีการเรียนรู้ร่วมกันอยู่ตลอดเวลานะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดในสังคมไทยณตอนนี้นะคะคือการเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสื่อสารค่ะและตอนนี้นะคะต้องบอกว่าโรงพยาบาลเริ่มเปิดกว้างนะคะที่จะรับข้อมูลรับรู้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันกับประชาชนค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายแพทย์อนุวัฒน์สุภชุติกุลผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลค่ะขอบพระคุณค่ะ รายการสุขสาธารณะเป็นรายการที่สร้างความสุขเพื่อสาธารณะมีส่วนร่วมเกี่ยวกับระบบบริการสุขภาพร่วมกันสนับสนุนโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขและสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเรื่องราวดีๆเรียนรู้ร่วมกันกับบริการสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะ